มาถึงจุดที่ยากที่สุดแล้วนะ นี่ เราต้องนี่เก้าสิบองศาลงไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะลงนำลงไปก่อน สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ เอ็มจากช่อง SlowDrive นะฮะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับ วันนี้พวกเรากำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวที่ชุมพรนะครับ เทศกาลสงกรานต์หยุดวันแรกนะครับ วันนี้วันที่สิบสอง เราจะเดินทางกลางคืนเลยนะครับ เพราะว่าเลี่ยงรถติดตอนเช้า แล้วก็เลี่ยงแดดด้วยนะครับ เราชอบเดินทางกลางคืน กะว่า จะง่วงที่ไหนก็นอนที่นั่นนะครับ เตรียมที่นอนไว้แล้ว อาบน้ำใส่ชุดนอนเรียบร้อย กะพร้อมนอนเต็มที่นะครับ ก็ทริปสี่วันนะครับ ห้าวัน ห้าวันเหรอ ห้าวันทั้งหมดสี่คืน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสี่คืนเนี่ยผมเตรียมตัวอะไรยังไง ก็จะง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราไปแบบง่ายๆ กระติกใบหนึ่ง กล่องไฟ แล้วก็ทริปยาวๆอย่างนี้เราก็จะมีพกห้องน้ำของเราไปด้วย คิดง่ายๆครับ ห้องน้ำเราใช้แค่นี้นะฮะ รถเราเนี่ยดูแค่นี้พื้นที่มันก็เต็มแล้ว แล้วถ้าไปสร้างห้องน้ำอีกจะค่อนข้างจะลำบากนะครับ เราใช้แค่นี้นะครับ น้ำเรามี เดี๋ยวเราจะตั้งห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็จะใช้ปั๊มจาก ถังนี้เอามาใช้ นะ อันนี้ก็ โถฉี่ ง่ายๆ <laughs> โอเค ไปกันครับ เดินทางแล้วครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับ ก็กะว่าจะนอนสักประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนเราน่าจะอยู่ที่ หัวหินได้มั้ง ประมาณนั้น เดี๋ยวไปแวะ อาจจะแวะนอนที่ปานนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง ไปกันครับ เวลาห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหิน ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงนะครับ ทำเวลาค่อนข้างดีนะฮะ ไม่ได้หยุดเลย รถก็ไม่ติดเลยนะครับ สามชั่วโมงถึงหัวหิน ปกติต้องขับกันห้าชั่วโมง เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวต้ม แวะทานข้าวที่หัวหินนะฮะ เบาๆ เบาๆนะฮะ สองคนกับสี่อย่าง
มีแต่ผักไม่อ้วนหรอก
<laughs> มีแต่ผัก
ถ้าดูอย่างดิผัก
เออจ้ะ เบาๆ เบาๆ ขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ อยู่ที่ปั๊ม พี ที สามร้อยยอด อีกเจ็ดสิบโลจะถึง อุทยานวรรณกรนะครับ เรารอตอนเช้านะฮะ อุทยานเปิดแล้วเราค่อยไปเจอ เพื่อนๆเราที่วรรณกรนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ บรรยากาศเช้านี้ที่ ปั๊ม พี ที สามร้อยยอดนะครับ หลังจากที่เราได้นอนพักผ่อน ห้าชั่วโมงนะฮะ เราก็ตื่นขึ้นมาเตรียมตัวพร้อมที่จะออกเดินทาง การนอนในปั๊มก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่นะครับ มีห้องน้ำให้ใช้ นะ เช้ามาก็มีร้านค้าเปิดบริการ เราเตรียมตัวเดินทางกันต่อครับ เราจะไปหาพรรคพวกของเราที่หาดวรรณกรนะฮะ อีกเจ็ดสิบโลครับ ถึงแล้วนะครับ หาดวรรณกร ตอนนี้เราก็อยู่ที่วรรณกรนะครับ เราจะมาแวะอาบน้ำกันที่นี่ นะครับ ที่นี่ดีมากนะฮะ ปีที่แล้วก็มา เนี่ยจะมีช่องจอดรถ มีน้ำมีไฟให้ใช้นะครับ แต่ต้องจองนะครับ นี่เราตามมาเจอน้าเหลิม พี่บีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันเก็บขยะนะครับ <laughs> ไม่มีพวก เครื่องอุปกรณ์ช่วยเก็บเหรอครับ <laughs> พี่ พี่ต้องมาเก็บทุกวันเหรอฮะ
ต้องมาดูความเห็นสมควรเก็บก็ต้องเก็บแล้วค่ะ
พี่เจ้าหน้าที่เขาเก็บกันสองคนนะครับ ทุกเช้า ไม่มีเครื่องมืออะไรด้วยนะครับ ต้องก้มเก็บก้มเก็บนี่เขาบอกว่าเขาก็เริ่มปวดหลังแล้วเหมือนกัน ก็เดินมาตั้งแต่ต้นหาดนู่นนะครับ ทะเลสวยนะครับ น้ำใสด้วย เราออกเดินทางกันต่อโดยใช้ถนนเลียบชายฝั่ง เพื่อจะไปจุดหมายต่อไปของเราในคืนนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะแวะกันที่บ้านบางเบิดเพื่อกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ ที่บ้านบางเบิดมีร้านค้าร้านอาหารริมทะเล บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะนอนค้างที่นี่ก็มี ห้องพักบริการนะครับ เราจะแวะ กินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะฮะ แล้วเตรียมเสบียงเพื่อเดินทางกันต่ออีก สิบห้า กิโล เพื่อไปจุดหมายต่อไปของเราคือ HappyBar นะครับ นี่นะครับวิวที่ HappyBar หาดทุ่งยางนะครับ จอดริมทะเลเลยนะฮะ น้องเอ่อน้องแจ๊ดนะฮะเจ้าของเขาก็สำรองที่ตรงนี้ไว้ให้เรานะฮะเพราะว่าครั้งปีที่แล้วเราก็มาที่นี่ นะครับเขาก็เลย จัดที่ไว้ให้ เดี๋ยวแดดร่มลมตกนะครับเราจะปีนขึ้นยอดเขาตรงนู้น นี่ รถผมจอดตรงนี้นะครับ
ของเยอะดิ
หลังจากที่เรา set up แคมป์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ผมจะโชว์ฝีมือการทำอาหารบ้างนะครับ เมนูของผมวันนี้เป็นเมนูที่เพื่อนๆได้ request กันมาอย่างมากมายนะครับ นั่นก็คือเมนูพิซซ่านะฮะ กว่าจะได้เป็นเมนูนี้เนี่ยผมพัฒนา มาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนได้ รสชาติที่ บอกตรงๆเลยว่า อร่อยมาก นี่ เดี๋ยวกำลังเรากำลังจะปีนขึ้นยอดเขา HappyBar นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดแวะถ่ายรูปพักเหนื่อย น้องแก้มนะฮะน้องแก้มลุกนะเหลิมโอ้โหขาลุยคนนี้ขาลุย โหนอนได้ด้วยอ่ะ เอาดิมานอนนี่ป่ะล่ะ
เฮ้ย
กล้าป่ะ
นอนคนเดียว
<laughs> สองคนยังไม่กล้าเลยมั้ง ที่ลับนะที่ลับ
อยากไปไหมอยากไปต่อไหม
อ่ะไป
เพราะว่าตรงนี้ไม่เคยไป
ถ้ามีน้องแก้มมาด้วยเราก็จะมีเพื่อนร่วมประจนภัยนะนอกนั้นจะแก่ๆกันหมดแล้ว
ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงยอดเขา HappyBar กันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะปีนลงก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพประทับใจกันไว้นะครับ
ใจเย็นนะ มาถึงจุดที่ยากที่สุดแล้วนะ นี่ เราต้องนี่เก้าสิบองศาลงไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะลงนำลงไปก่อน
หลังจากที่เราลงจากยอดเขาแล้วนะครับ แอดมินของเราก็แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะไปสังสรรค์กันที่หน้าบาร์ ที่ HappyBar นะครับจะมีร้านอาหารมีบาร์เล็กๆ นั่งฟังเพลงเร็กเก้เบาๆนะครับ บรรยากาศก็ไม่ได้สงบแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายมากมายนะฮะ เป็นบรรยากาศชิลๆฟังเพลงริมทะเล
จบทริปวันนี้นะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะฮะ วันนี้กิจกรรมมากมายนะก็ถึงแก่เวลานอนแล้วนะครับ วันนี้เหนื่อยนะฮะ ปีนเขาพายเรือ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเจ็ดโมงไปดำน้ำต่อนะครับ ต้องนอนแล้วฮะ เรานอนก็ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมด้วยนะครับเนี่ย ใครคิดว่ามาเที่ยวทะเลหน้าร้อนจะร้อนนอนไม่ได้ เนี่ยคืนนี้เนี่ยเปิดหน้าต่าง ก็นอนสบายนะครับ ไม่ต้องเปิดพัดลมด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เช้านี้ที่เกาะเตียบนะครับ เราก็กำลังจะเตรียมตัว มาลงเรือไปดำน้ำนะฮะ เกาะเตียบจะอยู่ห่างจาก จุดที่เรานอนเมื่อคืนนะฮะ ที่ HappyBar แค่ประมาณ สองกิโลนะครับ ย้ายมาที่นี่ ตรงนี้มีห้องพักนะครับ ถ้าใครคิดจะมาดำน้ำก็ มานอนค้างที่นี่ได้เลยนะฮะ ห้องน้ำก็มีนะครับตรงนี้ กางเต็นท์ได้มีห้องน้ำ นะครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับ เราจะต้องไปดำน้ำลงเรือดำน้ำแปดโมง เรายังมีเวลา กินกาแฟก่อนนะฮะ กาแฟ Coffee Camp นะครับ ผู้สนับสนุนการเดินทางของเรา เราใช้เวลานั่งเรือกันประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาถึงที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ วันนี้น้ำค่อนข้างสวยนะครับ คลื่นลมอาจจะแรงนิดนึง แต่ว่าน้ำทะเลใสมากครับ เสร็จจากดำน้ำแล้วนะครับ เราก็เดินทาง ขึ้นฝั่งเพื่อจะเดินทางกันไปต่อที่ อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ
เรากำลังจะไปกันที่ หาดลกแพะนะครับ เป็นหาดลึกลับนะฮะที่ น้าเหลิมแนะนำมานะครับ เป็นหาดที่ส่วนใหญ่มีแต่ชาวบ้านที่รู้จักนะฮะก็อยู่ใกล้ๆบ้านท้องตมนะครับเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นั่นจะเป็นยังไงได้ แต่ทางเข้ามา จี พี เอส พามาทางอย่างนี้ลึกลับหน่อยแต่คิดว่าน่าจะมีทางที่มันดีกว่านี้นะ เรามาถึงทางเข้า อ่า อะไรนะหาดอะไรนะหาดลกแพะ ก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ ทางมาไม่ยากเลยแต่ตะกี้ จี พี เอส พาไปทาง ทางลับอีกแล้วนะ อ๋อนี่นักท่องเที่ยวเยอะนี่
บรรยากาศเช้านี้ที่หาดลกแพะนะครับ ดื่มกาแฟ นั่งมองทะเล โอ้โห โคตรได้ feel นะ เดี๋ยวขอยืมคำพูดนะเบสมาใช้นะครับ โคตรได้ feel เป็นหาดเงียบๆนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ชาวบ้านนะครับ ที่จะแวะเวียนเข้ามาหาปลา น้ำก็ใสนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมานอนที่บ้านสวนนะครับ เราออกจากลกแพะมา หกกิโลนะครับ ก็มาบ้านของ ญาติของน้าเหลิมนะฮะ อำเภอปะทิว ต้อนรับอย่างดีครับ คนต่างจังหวัดนี่ โอ้โห อาหารการกินพร้อม นี่ <coughs> นี่นะครับ ต้นใบเหลียง ใครไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ต้นใบเหลียง โอ้โห มีให้กินทุกวันนะฮะ ถ้าไปกินที่ร้าน ร้านข้าวต้มนี่ โอ้โห จานหนึ่งหกสิบบาท เด็ดฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศสวนปาล์มนะฮะ มีทุเรียนด้วยนะครับ ทุเรียน นี่ทุเรียน เดี๋ยวเราจะนอนค้างกันที่นี่นะครับ ก่อนออกเดินทางออกจากชุมพรนะครับ เราก็มา ไหว้สักการะนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตรงนี้คือตรง ยอดเขานะครับ จะมองเห็นวิว หาดทรายลี
เรามาบังเอิญเจอจุดจอดชิวๆนะครับ อยู่ระหว่างทางที่จะไปปากน้ำชุมพรนะครับ พอดีเห็นมีร้านกาแฟ รถตู้ด้วยนะครับ ก็เลย แวะ กินกาแฟ เขาบอกจอดได้นะฮะ จะมาจอดขายของก็ได้ จอดนอนก็กลางคืนเปี่ยวนิดนึง แต่ผมว่าถ้ามากันสักสี่ห้าคันมันก็ได้อยู่นะครับ นี่ วิวสวยเลย แต่ไม่มีชายหาดนะครับ น้ำใส ตรงนู้นจะเป็นปากน้ำชุมพรนะครับ ขากลับจากชุมพรเราก็ยังคงใช้ ถนนโครงข่ายเลียบชายฝั่งนะครับ ก็จะเป็นถนนที่วิ่งเลาะริมทะเลไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะไปถึง นู่นนะครับ บ้านกูด รถน้อยถนนสวยครับ ขับได้เรื่อยๆนะฮะ นี่แล้วตอนนี้กระจกมองข้างของเราก็ไปซะแล้วนะครับ ต้องใช้ผ้าเทปพันเอาไว้ เรามาตามหาหาดลับอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ลับนะรถจอดเต็มเลย แต่เห็นเขาแชร์กันใน เฟซบุ๊ก นะฮะ ว่าแคมปิ้ง อ่าวยายไอ นี่
ทางเข้าโหดมากเอ้ยนี่ไงแต่สวยนะดูดิ
ทางเข้าลึกลับครับ ไม่มีป้ายบอก ขนาด
เราจอดไว้แถวนั้นแล้วเดี๋ยวเดินไป
เข้านี่เนี่ย ขนาดชาวบ้านยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่า ถ้าคนเล่นโซเชียลอาจจะเคยเห็นอยู่
โอ้น้ำใสนี่ไง
นี่กางเต็นท์ได้ด้วย
แคมปิ้งได้ด้วย
โอ้ เออ สวยจริงเนอะ
นะ
เออ น่าโดน น่าโดน น่าโดน
นี่มีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ
น่าโดน มีห้องน้ำด้วย แล้วก็เป็นที่ของ มีคนดูแลนะ ไม่ใช่ว่า สาธารณะ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ เดี๋ยวลงไปดู ถึงแล้วครับ หาด หาดยายไอ นี่เป็น โอ้โห เงียบมากนะครับ หาดลับมาก เดี๋ยวเราลองไปติดต่อดูว่า ถ้ามาแคมปิ้งนี้ต้องติดต่อยังไง เนี่ยถ้าจอดรถตรงนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอด หาดทรายละเอียดเลยนะครับ เกาะข้างหน้าเนี่ยผมว่า snorkel ได้ด้วย นี่นะครับบรรยากาศหาดยายไอนะครับ พอเห็นน้ำทะเลแล้วโอ้โหเดี๋ยวผมต้อง ลงเล่นน้ำแล้ว สวยมาก น่าชมพู่ไปแล้ว ที่สำคัญนะครับ มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะฮะ สัญญาณชัดเลย ชื่อหาดยายไอนะครับไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ กางเต็นท์ฟรีมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็หยอดสามบาทห้าบาทนะครับติดต่อที่บ้านหลังนู้น กลางคืนก็ ปลอดภัยครับค่อนข้างปลอดภัย เหมือนอันดามันน่ะ โอ้ นั่นถ้าน้ำลงนะผมว่า เราสามารถไปสน็อกกิ้งที่เกาะนู้นได้เลยนะ
สรุปต้องลงเล่นใช่ไหม
ก็น่าจะต้องลงแล้วแหละ
ดูดิ
ใสขนาดนี้ โอ้ยใสแจ๋ว
ดูดิ
ใสแจ๋ว โอ้โห แล้วก็ สะอาดมากแทบไม่มีขยะเลย โอ้
เหมือนอยู่อันดามันเลยอ่ะ
ใช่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  เหมือนแบบมา มาทัวร์ดำน้ำมาแล้วแบบใสขนาดนี้ โอ้โห เราชวนพรรคพวกเรามานอนนี่สักคืนไหม ชื่อ ตอนนี้กระจกมองข้างของเราได้ จากไปแล้วนะครับ ก็แซงขวาไม่ได้แล้วนะฮะก็ต้องขับไปช้าๆปกติช้าอยู่แล้ว ต้องช้ากว่าเดิม ออกจากหาดยายไอแล้วครับทริปหน้าไม่พลาดครับต้องมาอีกที่นี่แน่ๆนะฮะ สวยมากครับ ระหว่างทางผ่านนะครับที่ทับสแกนะขาขาขึ้นไปประจวบ เราแวะ ทักทาย พี่จักรกิจนะครับ เขาทักทายเข้ามาในเพจนะฮะเพราะว่าผมบอกว่าทริปสงกรานต์ผมจะลงชุมพรเขาก็เลยทักทายว่า ร้านของเขาอยู่ที่นี่พี่สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปไว้นะครับผมพี่จักรกิจนะฮะ เอ่อเขาทักมาว่าถ้าผ่านมาให้มาแวะหาเขา
เมื่อกี้ยังไม่เห็นป้ายนี้เห็นป้ายสลัดก่อน
อืม นี่นะครับ
แล้วคืนนี้ไปไปนอนที่ไหนครับพี่
พี่เขาปลูกผักสลัดขายนะครับ ใครผ่านมาแถวบางสะพานแวะมาอุดหนุนตรงนี้ได้เลยนะครับผม อืม นี่ครับผักสดสด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็จะเป็น วันสุดท้ายของทริปการเดินทางวันหยุดสงกรานต์นะครับ เราจะไป ค้างคืนกันที่ต้นข้าวริเวอร์แคมป์แก่งกระจานนะครับ
เห็นเห็นแต่น้ำกำลังกระจาย เดี๋ยวออก
ปิดทริปแล้วนะครับสำหรับทริปสงกรานต์นี้นะครับสี่วัน นะครับสี่คืน เอ่อ สี่คืนน้ำหนึ่งถังยังเหลือ แบตยี่สิบแอมป์ ยังเหลือแข็งมากนะครับ ห้องน้ำ ไม่ได้ใช้นะครับไม่จำเป็นเลยไม่ได้ใช้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขอบคุณ สมาชิกผู้ร่วมทางของเรานะครับ ขอบคุณน้าเหลิมนะครับน้าเหลิมสำหรับการดูแลตลอดทริปนะฮะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณเชฟมี่นะครับสำหรับอาหารสี่คืนสี่วัน นะ
Love love love
love love เลย
เรารู้จักกันแล้ว
เออ วันสุดท้ายของเราอยู่กันที่ ต้นข้าวริเวอร์แคมป์นะครับแก่งกระจานวิวดีจอดริมน้ำ นะครับยังเป็นแคมป์ใหม่อยู่ยังไม่ค่อยมีคนมา สถานที่ดีครับทุกที่ที่เราไปดีหมดนะครับชิลหมดที่ที่ไหนที่เราไปชิลหมดโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ